เอาละเอาละ เอาใจเย็นใจเย็น เอาละครับ ใจเย็นเย็น ลมไปเลย เอาละครับลูกเล่นจะติดละ เอาละพร้อมแล้วลูกเล่นจุด ลมนิ่งปล่อย เอาละครับขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ กรรมการเอาพอนะเนอะลูกเล่นนะวันนี้อย่าไปน้อย เอาลูกเล่นนะนะโอ้ มันเอาละเครื่องบินลำแรกลงแล้วลำที่สองลงมาแล้ว ลำที่สามตัวมา ลำที่สี่มีไหน เอาละลำที่สี่ลงมาแล้ว ลำที่ห้ามีไหนเอาละ ลงมาแล้ว เอาหางมันลงเนี่ยหางมันลงแล้ว เอาละลงมาแล้ว ลูกเล่นตัวกินไปหน่อยเนาะ